อ่ากะว่า ขึ้นไปรอบนี้กะว่าสิได้มาอยู่บ่ผู้สาวนะ
โอ้ค่อยว่าแน่นอนแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย ตู่จานกะว่าสิได้มาอยู่
อืมได้ได้
มารอ รอติดตามนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กะว่าสิเอาเอาคือเว้าบ่ผู้สาวนะ
ฮะ
เอาคือเว้าบ่ผู้สาวนะอายุสิบปลายปีนี่บ่หรือว่าซาว
เออเอาเอาเอาได้วัง สิบปลายปีนี่นะบ่เอาบ่เอาแก่ดอกบ่เอาเคลื่อนภูเขานะยาแล้ว
โอ้ อาโต
เอาผู้เอามือบ่บ่
เอ้สิเอาน้อยบาดนี้เนาะ
เอาก็ประมาณว่าปีนึงได้ลูกชามก็จะจะเงา
ปีหนึ่งได้ลูกสาม
<laughs> ปีนึงไม่ได้ลูกชามคน
ปาดโตแฮงสิแฮงสิเอานักบาด
เอานักหน้าได้ป่ะนี่ได้บ่ได้ว่านั่นถอยหลังได้เอานักหน้าได้
ปาดโต เป็นได้
ไม่ว่าได้
ยาดีก็เอาไปกินน้ำอยู่บ่ยาดีก็ได้
บ่บ่ได้ถือไม่ได้ถืออย่าแต่ไม่ได้ถือ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนบัดสมองสุบอนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่าพ่อน้องแฝดก็เห็นข่าวพี่น้องเนาะเห็นข่าวเมื่อวานเรื่อง พ่อตูก้อนเพิ่นขึ้นไป หาเมียแหละพี่น้องเนาะคือว่าเห็นเบิ่งลายหมกลายมือเบิ่งหมอลูหมอเรากันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิได้ลูกได้เมียมาบ่พี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง แล้วเมื่อนี้พ่อน้องแพทย์จะถือโอกาสโทรถาม ข่าวของพ่อตู้ก้อนพี่น้องเนาะว่าเพิ่นได้เมียมาบ่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าสิขึ้นไปขอเลยได้พี่น้องเพราะว่าฮุบ หอบค่าสินสอดขึ้นไปขอและสิแต่งมาเลยว่าซั่นพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นเว้าตามที่เพิ่นคุย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้มาหรือบ่เรื่องนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็เห็นคลิปเนาะแม่ป้าเพิ่นก็เว้าอ่า เรื่องของตู้ก้อนอะไรพี่น้องเนาะเรื่องแบบ อ่านี่แหละ เพราะว่าแม่ป้าเพิ่นก็ได้เปิดเผย แบบความจริงอ่าที่แตกต่างกันกับตู้ก้อนเว้าหั่นแหละแต่บ่ฮู้ว่าสิมีคนรับได้บ่สิมีคนยังสิมีคนอันมาอยู่นำตู้ก้อนอีกบ่อันนี้เฮาก็ บ่ฮู้พี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิโทรถามเบิ่งพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ สิถือเอาโทรศัพท์ของ สาวพรเพิ่นพี่น้องเนาะหรือว่าแม่น้องแฝดนั่นแหละพี่น้องเนาะ สิมาโทรพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวพอแฝดสิโทรเบิ่งพี่น้องเนาะ พี่น้อง ติดเลยพี่น้อง อ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดี
เออได้ไรเนาะ
อ่าอัดคลิปอยู่เด้อมีเวลาจักหน่อยอยู่บ่น้อ
อะไรว่าจะอาชีพวะ
โดยอัดคลิปอยู่ตอนนี้
เอออาร์ตแต่อาร์ตแต่ว่าขึ้นมานี่ก็ว่าบ่ได้มาอย่างเราบ่ได้ไม่เกี่ยวข้องในเรื่องมาหาผู้ชายเมีย
โอ้
ตอนนี้
เป็นได้
แต่ว่า
สิได้อยู่บ่ลูกเมียลงมาน่ะ
จักว่ามีปัญหาเด้อแต่ว่าได้บ่ได้ก็ยังบ่ทันพบหน้าผู้สาวจังนี้อยู่ชาวบ้านนี่สิพาไปเบิ่งผู้สาวตอนนี่นะนี่นี่ปัจจุบันนี่อยู่ในเรือนบ่ว่า
โอ้พ่อบ้านเพิ่นสิพาไปเบิ่งบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่นพ่อบ้านมีคนแต่บ้านนี่แหละคนลูกคนเตยกันนี่แหละสิพาไปเบิ่งผู้สาวนั่น
โอ
อยู่บ้านใกล้บ่แม่นบ้านนี่ไหนในใจอยากได้บ้านบ้านพ่อบ้านนี่แล้วอยากมาเพิ่งพาใช้เพิ่นนี่แหละเดี๋ยวนี้หันหักแต่ว่า
้
ยังบ่ทันได้มีบทตกลงนะ แต่ว่าเรื่องได้นี่บ่ทันได้ว่าว่าได้ได้นี่นี่ได้
โดย ยังบ่ทันได้เว้าว่าได้เนาะ
ถ้าค่อยได้แล้ว
เอาตู้จานตอนนี้อยู่บ้านไหนอยู่เมืองไหนตอนนี้
บ้านปอบ้านปอเบื้อง น้องเบื้องน้อง
ป๋าบ้านปอเมืองนอง
แม่น
ป๋าไปไกลอหลีเนาะ
บ้านปอเมืองน้อง อืม ห้างไปเนี่ยประมาณสี่ร้อยคนละ เออป้าบ้านวังแต่บ้านเฮามาวังสี่ร้อยไปลักนี่แหละ
สี่ร้อยปลายลักมากันไปกันจักคนตู้จาน
ไปไปน้ำเดียวนะไม่อยู่ชะที่นะแต่เมื่อละสองยังยังยังคอยนี่แหละครับมันพวกทีมงานมานำคอยนั่นผู้นึง
โอ้เมื่อสองยังสอง
เออยังคอยสองกับคอยนี่แหละ
ยังไผบ่พรบ่
บ่เบาแล
ยังเบาแหล่
อืม
โอ้เพิ่นใจร้อยอะดีเนาะมาถิ่มตู้ก้อนบ่ได้เนาะ
เบาแลกับทิดอ่องน้ำใจเต็มร้อยแล้วไปน้องคอยนั่น
อาโตจะได้ก็ไปน้ำกันต้องมาน้ำกัน
วันนี้คันมามัน เออคันว่ามันตกลงกับผู้เจ้านะกับเบิ่งแล้วถ่ายคลิปมองโลดมันนี่นะนะ
โอ้
แต่ว่าที่ส่งส่งข่าวลงไปพุ่นละไม่ได้ก็ดี
คือคือเห็นคลิปหอมแก้มผู้สาวสิดอกได้เมียมาแล้วบ่ว่าซั่น
โอ้ยบ้านประเพณีบ้านกับเจ้าแน่ๆไหน
เอาแล้วเนาะ
เอาแป้งผู้เจ้านะผู้เจ้านั่น เขาเขาว่าอันเชิญไปอันร่วมกินนั่น อันนั้นน้ำหนากินชุ่มน้ำอยู่ในเรือนนั่น อันละบ้านนี่ละประเพณีเขาเจ้าเนี่ยหอมแก้มนะนะ
อ๋อ โอ้
ไปเห็นตัวนั่นแหละเนาะ
แม่น
เออ
ผู้สาว
ถ่ายคลิปออก
ผู้สาวผู้สาวน้อยเด้อายุล่ำเช้านี่ว่ะ
เออ สิบหกปี
สิบหกปีบ่น่ะ
เนาะเออ
ปาดโต
ปีแล้ว เห็นเนาะไม่ได้ว่าบ่เห็นค่อย
โอ้เห็นนั่นแล้วติดตามตุตุก้อนอยู่เนาะขึ้นไปพุ่นก็เป็นไดสิได้เมียได้นั่นมาอยู่บ่วะ
เออ บ่บ่
อ่า
เดี๋ยวนี้ฮัน ถ้าค่อยนั่นตกลงกับผู้ชาวได้แล้วนั่นก็เห็นแล้วดอกมันนี่นะเบาแหล่ไปนำเลย
โอ
ถ้าค่อยเมื่อ้เมื่อใด ว่ามือใดผูกแขนบ่กับปันผู้ชาวค่อยเอาเมื่อนั่น อันสองล่างเลยเจ้าเด้อ
ช่องล้างพุ่นน่ะปาดโต
แม่สองล่าง
<laughs>
สองล่างเจ้านั่นเดียนั่นสองล่าง
เอาเอาให้ได้มาก่อนตุจาน
ว้าว
จังว่ากัน
แต่ว่าทีมงานนั่นผู้สองล่างสองล่างหมด
ปาดโตเอา
เดี๋ยววังสองร้อยปลายล่างนี่นะ
ปา
ว่าคนฉันได้ละสองโตอยู่หัน
ด พูดสิจัดงานใหญ่อหลีบาดนี้
เอาแล้ววันงานใหญ่เติมแล้ว เจ้าตู้หมอบีพุ่นแล้วออกมานั่นตู้ใหญ่พุ่นแล้ว
โอ้เสียงตู้ใหญ่มาเลย
เออเอาบ้านไก่ปักตัวออกพุ่นแล้วออกมามันจะอยู่นั่น
<laughs>
เชื่อนอตะนงผู้ใดคนมาหามาห่วงได้บ่แม่นธรรมดาได้
โอ้ โดย
ดูฉันก็จะออกข่าวว่าเมียชุดท้าย
เป็น
แต่ที่ได้มานี่ได้
เป็นเมียชุดท้ายเนาะ
เออเออเออเมียชุดท้ายมันนะนะ
<laughs>
ที่บอกว่าใจพระเจ้ารอข่าวว่าเออนางนั่นอยู่บ้านนั่น เอออยู่เมืองนั่นว่าจะน้ำบ้านนี้เมียชุดท้ายของมันตู้จันก้อน
โดย
นี่นะ ผมไม่ว่านั่นดอก
อ่า ช่วงช่วงบ่ายบ่ ช่วงบ่ายบ่สิไปเบิ่งผู้สาวนะ
ยังยังยังจะหน่อย
ยังจังหน่อย
ชาคนไปบ้านนั่นมาชาคนได้รู้ในยังคนติดโทรหาแต่อันที่เขาเออก็ได้
โอ้
ว่าความเว้ากับพระเจ้านั่น
โดย
คนใหญ่ก็แรง อันนี้แล้วก็ชงออกไปเลยโลด
โดย
กอดคอดมแก้มมันจะเบิ่งนี่นะ
ว้าโต <laughs> มัน
จะทำก็
มันมันมันเป็นอโลเขาบ่ตุจาน
ฮะ
เป็นอโลเขาบ่จะเฮ็ดแบบนั้นได้
เออเออเออเป็นทางโน้นไหน
โอ้
เอาไปนี่นะนี่นะ
อ๋อ
เอาไปทาง
แม่นเสียควายเราได้ถ้าอยู่ทางใต้เฮาพี่
เอา เอาเลยเอาดอกมันยังไงไหน
อ้าวเอาเอื้อยแล้วก็เอาน้องได้
เออ
เอามาพร้อมกันได้บ่นี่
ฮะ
สิเอามาพร้อมกันก็ได้บ่
ขันว่ามันนี่จึงโลกของเจ้าตัวก็ได้
ป๊อดโตสิเอาสองบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เอาเอา วันนี้ว่าน้องหลังก็ใหญ่ผู้หนึ่งอยู่หลังหนึ่งผู้หนึ่งอยู่หลังหนึ่งนะ
อยู่คนละหลังเลยบัดนี้เนาะ
ผู้หลังเลย
ป๊อดโต
เขาเชียร์ด้านไหน
ตุจานเฮ็ดละ
แต่แต่คิดรู้มาหาคิดสองโมงไปนอนอยู่เฮือนตำ
อ่ามา
คิดคิดสองโมงไปหาแจ้ ก็จะนอนอยู่เฮือนสูง
บ่ามื้อเอาบ่ได้บ่มื้อนี้นอนนำผู้นี้มื้อหน้านอนนำผู้ใหม่
บ่ได้ได้บ่ได้ขาดบ่ได้ได้ ขาดบ่ได้ได้
ขาดบ่ได้อีกล่ะ
ขาดบ่ได้
บาดโต
นั่นนะ
<laughs>
แต่ว่าคันคอยไปพบกับพระเจ้าแล้วไปโทรหาแล้วอาชีพของโลด
โอ
บ่ยากดอ้ก
โดยแล้วสิไปต่อบ้านใดอีกแน่มื้อนี้ตู้จาน
บ้านใกล้นี่แหละบ้านใกล้ๆกันนี่แหละ
อืม
ถ้าคอยกักเมื่อใดนั่น คอยจะโทรบอกเลยมาหับรถ
โดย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 
มาอาชีพเลยรถอยู่ในเฮือนนั่นบ่ยากดอกคอยโทรบอกว่าทีมงานที่ว่ามีจักคนอยู่หันน่ะ
โดย อ่ากะว่า ขึ้นไปรอบนี้กะว่าสิได้มาอยู่บ่ผู้สาวน่ะ
คอยว่าแน่นอนแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย ตู้จานกะว่าสิได้มาอยู่
อืมได้ได้
มารอ รอติดตามนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กะว่าสิเอาเอาคือเว้าบ่ผู้สาวนะ
ฮะ
เอาคือเว้าบ่ผู้สาวนะอายุสิบปลายปีนี่บ่หรือว่าซาว
เอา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 ได้วาง สิบปลายปีนี่ล่ะบ่เอาบ่เอาแก่ดอกบ่เอาเคลื่อนภูเขานะยาแล้ว
โอ้ อ่าโต
เอาผู้เจ้าเมืองบ่บ่
เดี๋ยวสิเอาน้อยบาดนี้เนาะ
เอาก็ประมาณว่าปีนึงได้ลูกชามคนละจะเงา
ปีหนึ่งได้ลูกสาม
ปีนึงไม่ได้ลูกสามคน
<laughs> บาดโตแฮงสิแฮงสิเอานักบาดนี้
เอานักหน้าได้ป่ะนี่ได้บ่ได้ว่านั่นถอยหลังได้เอานักหน้าได้
<laughs> บาดโต เป็นได้
ได้ว่าได้
ยาดีก็เอาไปกินน้ำอยู่บ่ยาดีก็ได้
บ่บ่ได้ถือบ่ได้ถือยาแต่ไม่ได้ถือ
บ่ได้ถือมา
มาแต่พุ่น
ให้ไผอั่นจ้างไผเผาอยู่นาน่ะ
บ่บ่ โอ้ยอันคนมาเห็นหน้าหั่นแหละ
โอ้ นึกว่าบ่ได้จ้างคนเผา
ปาโธ่คือหนึ่งสองแสน
อ่าคืนหนึ่งสองแสน
คือหนึ่งสองแสนให้เขามาเป่าอะไร
อ่าลูกมาทาง
อืม
โดย
ที่ดอก
อืม
เนี่ยประมาณนั้น
<laughs> ขึ้นไปจะคืนแล้วนี่
หาก็ได้สองคืน
สองคืนกะว่าจักมื้อสิลงมา
จนมันได้จากกี่เมื่อ
เอาแล
บ่ได้ก็เป็นบ่เมื่อ
้วถ้าบ่ได้แล้วบ่กลับ
เราได้ เข้าถุงก็ถือมาแล้วบ่ยากบัดนี้
อ๋อ ตกหอบ
ฉันขี่รถไปซื้อเอาอยู่ห้องหมอน้องหมออันเชโปนเนี่ย
หอบชิ้นสอดไปข้างแน่เนาะตุจานเนาะ
เอาแล้ว ถือเข้าถุงไปกับพุทธนี่แล้ววะ
เออ
เอาแม่นว่าไปอัน
<laughs>
ใส่หวานอยู่นะ
การไปอันหาพานหาความกับ มดเข้าถุงไปแล้วจะกี่เมื่อ
เออ ปาดตกระวังระวังเด้ออันระวังได้ เอาซบคำซบหยังให้แล้วว่าสิบ่เอาคืนไปกับติดน้องไหน ห้างคันคอได้
บ่แล้วเฮาต้องสัญญาใจก่อนแล้วเฮาทำเว้าตัวนี้นะบ่คือที่น้องแล้ว
โอ
มันกับพี่น้อง้มัน มันเสียใจแล้ววันนี้เฮารู้จักเลยเด้ทิศทางของมันเฮาก็เว้าแม่นแต่ก่อนแล้วจังขอหนา
โอ้ห้างคันคอบ่ได้เด้เนาะ
เออห้างคันคอบ่ได้ได้เฮ็ดแบบไปกับพี่น้องเนี่ยโอ้ยห้างคันคอเงินคำกำแก้วไม่เท่าใจชงเมียนเบิดแล้วปานนั้นก็ห้างนั่นน่ะ
โดย
คนนี้จำนั้นจำนี้เขาชิวลวงหน้าใช่ก่อน
โอ
จะขอนะเรื่องผู้สาวนี่นะ
้ โดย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 
เรื่องว่าตัวนั้นนี่มันเชื่อก็ เป็นแม่ห้างแม่ไม้กยานะพอสมควรว่าวะตัวนี้พอเอาแล้วก็จะ สิร่วง
โอ้ถ้ามีมีลูกติดได้ซะสิเอามานำเลยบ่
เอาแล้วนะนี่ เอาเอาเอาลูกที่เก่า
โอ้
ห้าดอก
นอนไสเมื่อคืนนี่พักอยู่ไสอะน่ะ
นอนเรือในบ้านข้าเจ้านี่แหละบ้านปอนี่แหละ
โอ้ แม้ว่าทางเน็ตนี่บ่มีสัญญาณบ่ตุจานขึ้นพู้
บ่บ่มีสัญญาณอยู่นี่นะโทรบ่ได้อันมือถืออันนั้นน่ะชื่อได้แต่มือถือ
โอ
แต่พัดมันบ่ได้จะนี่โลด
้ โดยโดยโดยพอโทรไปทางเน็ตบ่ติดว่าซั่น
บ่ติดบ่ติดอย่าโลดบ่มีฮอดอย่างอีกสัญญาณบ่มีจังนี้
อ๋อมิดสมอยมีไฟฟ้าอยู่บ่ทางน่ะ
ฮะ
ไฟฟ้ามีบ่
เออ
ไฟฟ้าไฟฟ้านี่มีอยู่บ่ตุจานอยู่พุ่นน่ะ
บ่ได้บ่ได้ไปโทรโลด ฮะ
ไฟฟ้ามีบ่วะ
มีมีไฟฟ้ามีบัตรมีเครือข่าย
โอ้นึกว่ายังใต้ตะกอกตะเกียงคือชนบทแบบอยู่ทางเหนือจังหยังนี่นะ
บ่บ่ ใช้ไฟฟ้าคือกันกับเฮาแหละ
โอ้
แน่นดอก
เป็นเป็นแนวนั้นเนาะถ้าบ่ได้นี่บ่กลับรอบนี้ก็ได้
เออเออบ่ครับนะ
<laughs> อ่า
ได้แค่ก่อน
กับแม่ป้าน่ะคุยกันขาดเรียบร้อยเนาะ
โอ้ยแล้วเรียบร้อยแล้วมันบ่บ่ผ่านเรียบร้อยวันนี้คอยฉันคิดเดินมาวันนี้
โอ้
ได้แล้วเท่านั้น
เอาเอาซั่นขอให้ตุจานโชคดีได้อัน
เออ
ผู้สาวน้อยมานำเด้
เออโชคดี อยู่ดีแห้งเออเออความปลอดภัยเดินทาง
โดย เดินทางปลอดภัยตุจานเลยให้ได้สาวน้อยลงมานำ
อ่ะ
กลับมาแหละ
นะเด้อ
โดยกลับมาแล้วโทรบอกหน่อยเด้อ
เออเออเออโทรบอกโอ้ยคอยให้ขึ้นมาเลยทีมงาน
โดยสิไปยินดีนำนั่นแหละ
มาหับต้อนคอย จะให้ส่งออกไป ให้น้องชายอยู่เท่านำอยู่อเมริกาเบิ่งนะ
โอ
เออ้
น้องชายอยู่อเมริกา
นะ เออน้องชายได้พี่นางมาแล้วน้องเอ้ยว่าจีน่ะนำเอ้ยว่าจี
<laughs>
อืมช่วยเหลือได้ตัวใดนั่น เออพันหนึ่งบ่หรือว่าที่ห้าร้อยก็แล้วแต่
โอ้หลายอยู่เด้ถ้าบอกเป็นพันเลย
พอกันแล้วหมอหมอนับเงินพันหนึ่งแล้วนะพันเหรียญแล้วแหละ
พันเหรียญ
หมอ
หลายอยู่เด้น่ะ สามหมื่นน่ะเนาะสามหมื่นกว่าแล้วแหละ
โย่ หลายล้านเติมแล้ว แต่แต่ร้อยหนึ่งมันก็สองล้านแปดแหละ
แม่นสองล้านปลายร้อยหนึ่ง
อืมพันหนึ่งเนี่ยมันจะหลายไปได้เจ้าอ่ะ
โอ้หลายตุจานนี่หลายหลาย
มันก็คันว่าแต่เมียว่าคิดล้านนี่ก็ว่า
เฮายังบ่ เฮายังบ่เคยเห็นเงินพันหนึ่งจักเทื่อเดี๋ยวนี้พันเหรียญ
ฮะเออเออ
ยังบ่
รถนี่ไม่แต่หมื่นปลายเฉย
โอ
หมื่นสอง้หมื่นสามรถวีโก้นี่หมดเท่านั้น
เอาแล้วเนาะมีแต่หมื่นปลาย จะหน่อย
นะ
อดเอาจะหน่อยตู้จานก็ได้รถมา พาเมียไปเที่ยวได้นี่
เออ เดือนนี้เดือนจะออกมาเนี่ยก็ได้ในรถอ่ะ
เดือนที่ออกมานี่
เออเดือนจะออกมาเนี่ยแหละ
ป๋าแฮงไวซะเลย
เอามาเลยแหละ
ตะกี้ ตะกี้ว่าสิ สงกรานต์เนาะหลังสงกรานต์
เออสงกรานต์เนี่ยได้แล้วรถ
โอ
เออ้ก็ได้เมียอยู่บ้านนี่นั่น แต่บ้านขนาดเอารถใหญ่มาเลยแหละ
อาโตสิได้
ผมว่ามา
เที่ยวไป
รถจักรนี่เกือบมันเกือบมันเปลี่ยนได้เบิดตีน มา
เออ
เนี่ย
บัด
ที่ร้อยกว่า
ปาดโต
มานี่ครับ
บัดขึ้นไปเอารถใหญ่ขึ้นไปบัดหน้าสิขึ้นไปน้ำเด้อ
เออเอามาเนี่ยเอามาแล้วมาทำ
<laughs> โดย
เอาจะรอบันไดนั่นก็คอยที่ขอเป็นชื่อมันมาแต่งงานคนแล้วก็จะเอารถใหญ่มา
โอ้
ก็สบายนะเอาลูกหลานมาหลายเอามาแต่ก่อนสองสามคันรถน้องชายน่ะรถหลานชาย อยากกลับมาเมื่ออยู่ก่อนสามคันขึ้นมาน่ะ
ได้คน คนไปเบิดได้เนาะตุจานเนาะ
แต่ก็แต่งงานเนี่ยนะนะ
เอาไปเบิดได้ พี่น้องนะ
โอ้ย ฮะ
พี่น้องเอาไปเบิดได้ล่มงัวจักสามตัวบ่
อันนั้นแหละจังหวะพี่น้องเอาไปบนแล้วกับทีมงานน่ะมาโลดมาลงโลด
อ่าโตสิล่มงัวจักโตแหละสิแต่งงานน่ะ
ฮะ
ล่มงัวจักโต
โลดจังหวะเพิ่งจะก่อนนั่นแหละบางทีกระตูนึงจองโตนี่แหละ
โอ้ โหซ้ำ ซ้ำสิกินเนาะแขกในงานก็ได้
เออว่าว่าชุดนี้ละเที่ยวเอาชุดท้ายเมียชุดท้ายจังหวะนี้นี่นะ
เออ
เจ้าที่แม่น้ำยังแหละที่เป็นเมียคอยนะ
เออสุด
เขาจะว่าขันโชคมันอยู่ในบ้านนั้นในบ้าน
อ๋อหมูจ้อบ่ดิ
นี่นะครับโอ้ยแห่งจะถูกเลยจะเป็นพี่พี่น้องกับคนนี้เลยนี่นะ
ตายไปไปขายดิ
โอ้ โดยโดย
แต่ว่าล้มตับนี่นะที่ไปบ้านนั้นกับมาบ้านนั้นมาแล้วนี่ก็ ไปติดตามมันผู้ชาวผู้ผู้คอยกอดคอดมแก้มมาแล้ว
โอ้
ยังไม่ได้เข้ากันกับเราขับบอกเราว่าเมื่อเราอะตามเราว่าเมื่อนั้น
เต้เว้ยได้คืนพึ่งก็
สิเมื่ออยู่บ่สิ
เมื่อพออยู่ปล่อยเมื่อเราอะ
เมื่อเบิ่งเนาะ
อืมครับคนยังน้อยดีได้นี่นะอยู่ที่หกปีซื่อๆได้
น้อยแล้วเบิ่งนี่คือสิยังอายุน้อยอยู่ว่ะ
เออที่หกปี
อืมโตว่ะตู้จานขึ้นไปแล้วหอมแก้มโลดนี่วะ ได้มาแล้วบ่วะ <laughs>
คอยมันมันเป็นนี่คอยในร้านไหนกับผู้สาวได้กับผู้หญิงอ่ะ
อ่าโตผู้
เห็นระบอนแต่ละบอนคอยไปนั่น
เป็นได้ตู้จานผู้สาวบ่ให้บ่หอมแก้มอ่ะ
ว่าเห็นว่าให้นะขนาดเจ๊แต่แท้อยู่ในห้างกันยังไม่ได้คอย
ป้าโตเป็นแนวนั้นเนาะ
เออคอยนั่นคนหักคนหอม
ป้าโตบ่แม่น
คนหักหอมตอมตุ้มนะผู้ชายผู้สาวนี่ก็เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็คือคนลืมคนเคยมาแต่ก่อนโลด
ป้า โต
กอดคอทงแก้มก็ยังบ่มีหาอย่างนะหัวเจออยู่
พูด เอาแล้วเนาะหอมแก้มหอมหยังแฮ่งดีใจว่ะ
เออเออเบิ่งรถกังเว้นมื้อนี้ค่อยไปนะค่อยสิหอมแก้มให้เบิ่งเด้อ
โดยบ่ได้ซักกันยันเมตตากับสสาริกาลิ้นทองแล้วแบบนี้เนาะไปทางใดก็มีแต่คนฮักหอม
เออ แน่นอนแล้วตัวนั้นน่ะ
<laughs> เอ
แต่ว่ายังบ่ได้เจอกับผู้ชายมานี่นะบ่เจอผู้เดียวจุดเมื่อมาตะกี้นั่นน่ะ
อ โอ้
เออนั่นแหละ
โดย
คืนนี้ก็บ่ได้บ่ได้มีหยังคืนนี้นอนคืนนี้ก็บ่แล
อืมโดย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 
บ่าวพ่อบ่าวพรกับบ่าวอันนั้นเมื่อ
บอกพรกับเบาบ่หนอมบ่
เออเออ
โอ้เพิ่นกลับเนาะ
กับว่านี่นะน้องพรนั่น เอาลูกมาบ้านเพิ่มที่
โอ้
ใจเอามาจากบ้าน
โดย
มาบ้านแล้วมันทำวันวันนี้วัน
อ่า
น้อย
มีภาระว่าง่ายเนาะก็ลงมาก่อนว่าซั่นซะมีเวียก โดยโดยเอาโอเคเด้อตุจานเด้อโชคดีเด้อ ขอให้ได้ผู้สาวลงมา เดินทางปลอดภัย โดยโดยโดยเอาสบายดีเด้อ เอาพี่น้องเนาะ ว่าตูก้อนกับบ่ธรรมดาพี่น้องบ่หยุดบ่ยั้งพี่น้องเนาะ ถึงสิอายุหลายก็สิเอาอยู่หั่นพี่น้องเรื่องเมียว่าซั่นอยู่ผู้เดียวบ่ได้ตูจาน ตามที่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าตูจานนี่ เอามาสิบสาม สิบสี่เมียก็ยังหนียังปบอยู่บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนสาเหตุใดพี่น้องเลยเนาะ แต่คือแม่ป้าเพิ่นว่าอาจจะเป็นเพราะอ่า นิสัยลาวหรือว่าอารมณ์ร้อนบ่หรือว่าแนวใดพี่น้อง เฮ็ดให้เมียอยู่นำบ่ได้เวลา โมโหและอยากร้ายและย้านเว้าแฮงอารมณ์ร้อนน่ะนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ ลูกเมียน่ะอยู่บ่ได้ร้ายแบบร้ายแฮงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเวลาเราใจเย็นเราก็เว้าดีเว้าไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามภาษาผู้เฒ่าว่าซั่นแต่ว่าจะได้ก็สิเอาให้ได้เรื่องเมียนี่ เอ้าพี่น้องแต่ว่ามารอติดตามนำกันพี่น้องเอ้ยเรื่องตูจานก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าว่าเราสิได้มาบ่รอบนี้แต่ว่าเราเว้านี่เราสิเอามาให้ได้ถ้าบ่ได้นี่บ่กลับว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต้องรอเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นเบาแหล่เพิ่นลงคลิปอ่าเห็น หยอกผู้สาวอยู่ พ่อแพทย์ก็เลยโทรอัปเดตเบิ่งว่าตู้ก้อนนี่สิได้ เมียมาหรือบ่หั้นนะพี่น้องเอาโอเคพี่น้องฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อน้องแพทย์เนาะพี่น้องฝากติดตามนำกันต่อไปพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะ ลมหนาวพี่น้องอยู่ฝั่งลาวพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าทางอเมริกาก็สิหนาวคือกันบ่พี่น้องเนาะ อากาศหนาวพี่น้องเว้ยเดือนสี่ก็กลับมาอากาศหนาวอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเอ้ย